ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยง ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยง ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยงขอเพียงเคียงข้างไป ดุสิตบุรี
รายนามพระรูปบุญสร้างพระธรรมกายประดิษฐานณวัดต่างๆทั่วประเทศศรีลังกา พระภาวนาสุดหลวงพ่อธรรมชโยทำเพิ่มขึ้นอีก 1S รวมเป็น7องค์ 3S
สาธุ
พระภาวนาสุบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีทำเพิ่มขึ้นอีก 1S รวมเป็น7องค์ 3S
สา
พระภาวนาสุบูชาธรรมคุณยาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงทำเพิ่มขึ้นอีก 1S รวมเป็น7องค์ 3S
สาธุ
พระภาวนาสุบูชาคุณโยมพ่อโยมแม่และผู้มีพระคุณทำเพิ่มอีก 1S รวมเป็น2องค์ 3S
สาธุ
หลวงพ่อธรรมปนุใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดิสุบุรีวงศ์บนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ กัลยาณมิตรอนันต์อัศวโภคินบุญชัยสมชายวิชัยเบญจรงคกุล และครอบครัวดร.ประกอบวนาชลกิติ ทำเพิ่มขึ้นอีก 1S รวมเป็น7องค์ 3S
สาธุ
เป็นวิประกอบศรีจันทราปริญญากัญญากมลรัตน์ ปันนิพัฒน์ใต้ธงชัยธนศักดิ์ปารุกิติทัศน์สุระประเสริฐ1องค์
สาธุ
วันนี้ครูไม่ใหญ่ทางวิถีรายวันปีพุทธศักราช 2551 เพิ่มอีก1กองเป็นกองที่ 78
สาธุ
บูชาธรรมโดยกัลมิตรไอรัชนีเด็กชายภูริวัฒน์เด็กหญิงเพียงตะวันเด็กชายพันเพชรเพชรทอง
สาธุ
ขออนุโมทนาสาธุการ ให้รวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยล้นฟ้ารวยทุกวันเลยไม่อั้นเหลือสัจจันสะบั้นหันแหลกนะลูกนะ
สาธุ
ให้โดยบุญโดยบารมีเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะจ๊ะ
สาธุ
ขอแบ่งบุญนี้ให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
สาธุ
จน ทุกคนไม่ควรมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน ต้องเป็นมหา เศรษฐี กันทุกคน